โอเคพวกมึงทุกคนกูมีเวลาไม่นานในการสอนพวกมึงเพราะกล้องกูมันจะแบตหมด ตอนนี้กูใช้นิคอนถ่ายโอเคมันไม่มีอะไร คอร์ดไม่มีแค่ไม่กี่ประเภทหรอกคอร์ดง่ายที่มึงเล่นคือคอร์ดคู่วะ คอร์ด C D E อ่ามึงเล่นอย่างนี้ตลอดใช่ไหม แต่ทีนี้คอร์ดจะมีหลายวิธีเล่นก็คือถ้าปกติมึงเล่นก็เป็นลูกเล่นคือ อ่ากูก็เล่นเป็นคอร์ด A เลย อ่าโอเคลูกเล่นนี้ลูกเล่นปกติพวกมึงเล่นกันทุกวัน กูเหมือนกันว่า ปกติมันเล่นกันนี้ตลอดเออใช่ อีกวิธีหนึ่งคือมีเบสแล้วมึงก็มีคอร์ดเอ่อมึงมีเบสมีคอร์ด คอร์ด C อ่าโอเคมันพอขึ้นเห็นไหม หรือไม่ถ้ามึงเกิดมึง improvise คือ โอเค อ่าแบบนี้ก็ได้ ขึ้นอยู่วิธีเล่นว่าชอบแบบไหนถนัดแบบไหน หรืออยากให้เพลงเพราะแบบไหน อีกวิธีนึงคือ voicing เออวิธีเชี่ยนี่แม่งโคตรนรกเลย กูก็จะบอกว่า voicing คือการที่มึง จับคอร์ดคอร์ดหนึ่งสมมติกูจับคอร์ด A minor เบสยังอยู่นะเบสคือ A minor แต่ทีเนี้ยแซกเล่นเบสอยู่ดังนั้นเราไม่ต้องกดกดเบสก็ได้ แต่กูจะกดไว้ก่อนเพราะแซกไม่อยู่ ทีนี้เราจะเปลี่ยนมา C เปลี่ยนมา C แต่เราจะไม่ย้ายมือไปอย่างนี้นะ แม่งไม่แม่งไม่เท่ สิ่งที่เราทำคือเราย้ายนิ้วโป้งเราอะกลับไปที่ G เห็นไหมมันเข้า ทีนี้เราจะไปที่ G ใช่ไหม การที่เราไปที่ G อ่ะเราต้องหาก่อนว่าคอร์ด G มีอะไรบ้าง โอเคคอร์ด G มีอะไร แล้วตอนนี้เราเล่นอะไรอยู่บ้างที่อยู่ในนี้ เราก็ย้ายสองมือนี้มา แล้วก็กดคอร์ด G มาลองใหม่ เห็นไหมไม่ต้องขยับเยอะ คอร์ดมันจะเสียงลงเว้ยแต่มันจะไม่ใช่คอร์ดที่แบบ มันจะไม่ใช่แบบแปะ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 อย่างเงี้ย มันจะเป็นการเล่น voicing ทีนี้เราจะไปที่ D ใช่ไหม เราก็รู้มือไหนเราต้องขยับบ้าง มือนี้อยู่ที่เดิม มือนี้เราขยับกลับมาสองจุดเป็นอย่างนี้ ดังนั้นการเล่นก็คือมึงเอาจาก โอเค คอร์ด A minor ไป C ไป G เราขยับกลับมา ไป D เราขยับสองมือนี้ออก แล้วกลับมาที่ A minor ขอโทษกูพลาดนิดนึงไม่เป็นไรหรอก เพราะกูไม่ได้ ล่นเปียโนทุกวัน คอร์ด G อ่าคอร์ด G เล่นไงวะ คอร์ด D แม่งไม่ต้องเปลี่ยนเยอะเท่าการที่มึงเล่นแบบ Very good เชี่ยไม่ติดสาย แต่น่าจะเห็นแหละ ไม่มีอะไรหรอก อ่า เมื่อกี้กูบอกยังวิธีเล่นแบบอะไรวะ ข้าม octave อะ วิธีเล่นนี้แม่งพบเจอได้ในบางเพลง ดังๆก็ River Fern You ดังนั้นวิธีการเล่นก็คือ สมมติคอร์ดเมื่อกี้นะ มึงมีคู่ห้าแล้วมึงซ้ำตัวเดิม เห็นไหมมันจะมีคู่ของมันอยู่ เราแค่เล่นตามคู่มัน คือเปียโนมันออกแบบมาดีเว้ย อย่าง C อะไรวะ อ่า ไอ Diatonic chord in C scale อะที่มันเป็นอะไรวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้าหนึ่ง สี่ ห้าเป็น major ใช่ไหม หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้าเป็น major ส่วนสอง สาม หกเป็น minor ก็เป็น C major D major เอ้ย D minor E minor F G A minor แล้วก็ B diminish อ่ะทีนี้ dim อ่ะมึงก็มันกลายเป็น A ได้ เอ เซเว่น เห็นไหมเปียโนไม่ออกแบบมาดีชิบหายอย่างคู่ห้าไม่มีเหี้ยอะไรมันก็กดคู่ห้าแม่งเปียโนไงสุดยอดมันออกแบบมาดีอยู่แล้ว สิ่งที่มึงแค่ต้องทำก็คือมึงก็จำให้ได้มึงอย่าเล่นผิดเหมือนกู ไม่งั้นมันจะเหี้ยจบเชี่ยกูถ่ายกี่นาทีวะเนี่ยบ๊ายบาย